ครับเช่นสคบต่างๆเนี่ย บางคนถามว่าสคบมาทำไมสคบเนี่ยเขาดูเรื่องการเอาเปรียบผู้บริโภค นะครับดูเรื่องสัญญา คือสัญญาเช่า นะครับสัญญาเช่าตั้งแต่ห้า ห้าห้องขึ้นไป นะครับผู้อพาร์ตเมนต์ห้องเช่าเนี่ยตั้งแต่ห้ายูนิตหรือห้าหน่วยขึ้นไปเนี่ยสัญญาต้องอยู่ภายใต้บังคับ ของสคบคือสัญญาต้องเป็นธรรม นะครับ อย่าง อพาร์ตเมนต์เนี่ยมีการให้เช่าตั้งแต่ห้าห้องขึ้นไปเนี่ยสัญญาต้องควบคุมโดยสคบ ถ้าสัญญาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ย นะครับก็จะมีความผิดมีโทษจำคุก นะครับนะนะถ้าผมจำไม่ผิดก็คือหนึ่งปีเดี๋ยวเอาดูให้นะสักครู่นะ นะครับ นะเดี๋ยวดูให้นะครับ คือมันมีประกาศสคบว่าด้วยสัญญาธุรกิจให้เช่าอาคารเพื่อที่อยู่อาศัย นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานที่ใดให้เช่าตั้งแต่ห้าหน่วยขึ้นไปนะครับเนี่ยอยู่ภายใต้สัญญานะครับ สัญญาต้องมีข้อความตามที่ กฎหมายกำหนด ดังนั้นอพาร์ตเมนต์ทุกที่นะฮะ ที่เป็นการให้เช่าเพื่อที่อยู่อาศัยสัญญาต้องเป็นไปตามสคบกำหนด จะไปทำสัญญาเช่าตามใจตัวเองหรือจะไปให้ทนายความร่างขึ้นมาเองไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นอพาร์ตเมนต์ทุกที่นะฮะถ้าสัญญาไม่เป็นไปตาม ที่สคบกำหนดเนี่ย มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน บาท นะครับตามมาตราสามสิบห้าทวิและมาตราห้าสิบเจ็ด ดังนั้นพี่น้องประชาชนนะครับว่าสัญญา อพาร์ตเมนต์เนี่ย ถ้า ไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยทุกที่นะ นะครับทุกที่นะฮะที่สัญญาเช่าเนี่ยเช่าที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่เป็นไปตามที่สคบกำหนดเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนผมว่าสคบน่าจะไปตรวจสอบดูนะผมว่า อพาร์ตเมนต์ทั่วประเทศไทยเนี่ยทำผิดกฎหมายหมด นะเพราะสัญญานี้นะเป็นสัญญาที่ เอ่อมีเพื่อ มีไว้เนี่ยนะครับเนี่ยไอ้ไอ้กฎหมายเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจเอาเปรียบ นะครับนะ และข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยห้ามกำหนด ลงในสัญญาเช่านะครับเช่น ข้อยกเว้นความรับผิดนะครับนะ การเรียกเก็บค่าเช่าล่วงหน้าเงินประกันเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนเกินกว่าสามเดือนของค่าเช่าไม่ได้ นะบางคนเก็บค่าเช่าสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนไม่ได้ นะครับแล้วก็ ข้อสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงอัตราค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ยก่อนสัญญาเช่าอาคารสิ้นสุดอันนี้ก็ไม่ได้ นะครับ นะการริบเงินประกันความเสียหายค่าเช่าล่วงหน้า นะจะมีข้อสัญญากำหนดให้ริบได้ถึงแม้ผู้เช่าถึงแม้ผู้ให้เช่าไม่ได้ทำผิดก็ริบได้อะไรไม่ได้ ข้อห้า การเข้าไปตรวจสอบอาคาร โดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก็ทำไม่ได้ อยู่ดีๆก็ไขกุญแจเข้าไปเลยกำลังยืนแก้ผ้าอยู่ตามข่าว อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ นะครับไม่ได้เลยนะอยู่ดีๆก็ไขกุญแจเข้าไปเนี่ยโดยไม่ต้องแจ้งให้ทราบล่วงหน้าทำไม่ได้ นะครับ เห็นนะในในตามข่าวเขาบอกพอไม่จ่ายปุ๊บไขกุญแจเข้าไปเลยไปขนของออกมาไปอะไรต่างบุกเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับอืมนะ แล้วก็นะครับสัญญาที่กำหนดให้ผู้เจ้าของหอพักเนี่ย คิดอัตราค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาเกินกว่าอัตรา ที่การไฟฟ้าหรือการประปาเรียกเก็บจากผู้ประกอบธุรกิจก็ไม่ได้ เขาเรียกเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะคุณจะไปเพิ่มเงินเพิ่มทองอะไรก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ นะ ผู้ประกอบธุรกิจ ไม่คือ เจ้าของหอหรือเจ้าของอพาร์ตเมนต์จะเข้าไปยึดทรัพย์สินขนย้าย อะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่มีการบอกเลิกสัญญาโดยชอบโดยกฎหมายก็ทำไม่ได้บุกเข้าไปเลย นะกูไม่อยากให้มึงอยู่แล้วกูยึดนั่นยึดนี่อะไรต่างๆข่าวเนี่ยบุกเข้าไปแล้วไปยึดอะไรเนี่ยผิดกฎหมายหมดเลยนะ นะครับนะทำไม่ได้เลยนะครับนะครับนะ นะนะครับถ้าจะเข้าไปยึดนั่นยึดนี่อะไรต่างๆต้องบอกเลิกสัญญาชอบเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือด้วย นะครับนะจะเพิ่มค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ได้ นะครับนะจะบุกเข้าไปอะไรต่างไม่ได้เลยนะทุกเขียนไม่ชัดนะ จะเข้าไปตรวจสอบอาคารอะไรก็ไม่ได้นะอืมไขกุญแจเข้าไปก็ไม่ได้ ตะกี้ที่บอกนะ นะจะเข้าไปตรวจสอบอาคารโดยไม่ได้แจ้งให้ผู้เช่าทราบล่วงหน้าไม่ได้ ทำไม่ได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นการกระทำที่เข้าไปก็คือการบุกรุกถึงแม้จะเป็น เจ้าของ ตึกเจ้าของอาคารก็ทำไม่ได้เพราะคุณมอบการครอบครองให้คนเช่าไปแล้ว เขาจ่ายเงินจ่ายทองคุณจะบุกเข้าไปไม่ได้เลยครับผิดกฎหมายหมดเลยครับ เข้าใจนะอันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบกัน อืม นะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะฮะอืม แล้วก็ แล้วก็ในสัญญาเช่าจะกำหนดว่าให้คนเช่าเนี่ยรับผิดในความเสียหายที่เกิดจากการใช้งานตามปกติ ไม่ได้นะเช่น เราเช่าสามปีสี่ปีปรากฏว่าโซฟาเก่า นะเอ่อเอ่อเตียงเก่าฟูกเก่า มันเป็นไปตามธรรมชาติจากการใช้งานจะไปเรียกค่าเสียหายก็ไม่ได้ นะครับนะแล้วก็ กำหนดให้คนเช่ารับผิดชอบ ต่อทรัพย์สินที่เสียหายอันไม่ใช่ความผิดของผู้เช่าก็ไม่ได้ เช่นน้ำรั่วอะไรเงี้ยเราอยู่มาปรากฏว่า มีน้ำรั่วในห้องพักเนี่ยจะให้เรามารับผิดชอบก็ไม่ได้ อันนี้กำหนดไว้ในประกาศสคบ นะ อืมนะ ให้รับผิดเรื่องความชำรุดบกพร่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ซึ่งเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติจะมาเรียกค่าเสียหายไม่ได้ นะใช้ไปแล้วทีวีเสียไอดีเสียเตียงเสียผ้าเสีย ประตูห้องน้ำเสียชักโครกเสียจะให้เรารับผิดชอบไม่ได้ มันเกิดจาก ความชำรุดบกพร่อง เกิดจากการเสื่อมสภาพจากการใช้งานตามปกติ นะครับนะอืมนะครับ บางคนถามว่าทำไมมืดมืดมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องมืดมืดนะครับมันเกี่ยวกับไอ้ ไอ้ฟีเจอร์ผมทำให้เป็น เพราะฉะนั้นกรณีหอพักเนี่ยในเมื่อสัญญาไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสน นะครับและไม่ส่งมอบสัญญาที่ที่ชอบด้วยกฎหมายตามที่ผมกราบเรียนมาเนี่ย นะครับก็มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนนะแล้วคราวนี้ถ้าปรากฏว่า ไอ้สัญญาที่ว่าเนี่ย นะครับ หอพักที่ว่าเนี่ย นะครับมีการให้บริการกับลูกค้าหลายรายเนี่ยก็แต่ละครั้งละครั้งละหนึ่งปีหนึ่งปีลูกค้าสิบรายก็สิบปีติดคุกหัวโตนะ กดตรงเอฟเฟกต์อ๋อเอฟเฟกต์แล้วอยู่ไหนวะเอฟเฟกต์อยู่ด้านไหนครับเอฟเฟกต์ กดตรงไหนครับเอฟเฟกต์ นะอ๋อมีคนบอกนะ อืม เอ่อ นะครับ อืม ครับอืมไม่เป็นไรครับ นะครับมุมกล้องกำลังดีอย่าเลื่อนอีกนะคะ ใช้ชีวิตคนรุ่นใหม่หน้าแดงจังไม่ใช่ครับ นะไปโดนฟินต้งฟิลเตอร์อะไรว่าไปนะเอาช่างแม่งปล่อยๆเขาเสียเวลาเสียสมาธิประบาทในการที่จะให้ความรู้นะ อืมแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินศูนย์ไปกว่าแปดล้าน อ้างตัวเป็นตำรวจนะครับอืมนะครับเนี่ยนะครับแล้วคนที่โดนหลอกนี่ก็ใครใครอ่ะ แม่ก็จบด็อกเตอร์ด็อกเตอร์นะความการศึกษาสูงยังไม่รอดเลย นะครับเพราะนั้นเนี่ยคนที่โดนหลอกเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนยากคนจนคนชาวบ้านนะ นะครับเนี่ยด็อกเตอร์ยังโดนหลอกไปไปเรียนเมืองนอกเมืองนายังเอาตัวไม่รอดเลย นะครับอย่าไปหลง เชื่ออะไรใครง่ายนะ นะครับเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะเหลือเกินครับ อืม นะครับ นะครับคนแปลกหน้าอะไรต่างๆก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรต่างๆมากนัก ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบ นะครับแต่ นะครับ ฟังเสียงเอาค่ะ นี่ก็ทำงานไปด้วยดูไปด้วยขอบคุณอาจารย์ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรนะครับเนี่ยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เนี่ยก็โดนหลอกเลยโอ้การศึกษาก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นะจบด็อกเตอร์ยังโดนต้มเลยนะอืม นะครับเรื่อง เรื่องหอพักเอ่อที่รังสิตเนี่ย ผมว่าหนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเอาตายเนี่ยเท่าที่คุยนะ ก็คงจะต้องเอาให้ถึงปิดเนี่ยสรรพากรอะไรต่างก็ต้องลง นะครับโรงพักนี่ก็ เออทำอะไรไม่ได้โรงพักนี้นะบางคนก็บอกใจก็ไม่ถึง ไม่กล้าดำเนินคดีพึ่งก็ไม่ได้นะครับ นะนะเนื่องจากผัวป้าเคยเป็นตำรวจลูกเขยเป็นตำรวจอะไรต่างก็โรงพักนี้ก็ต้องสร้างชื่อ นะก็ต้องสร้างชื่อที่ว่าจะให้มันเป็นที่พึ่งของตำรวจ นะครับโรงพักเนี่ยให้เป็นที่พึ่งของตำรวจ นะครับก็ก็ฝากด้วย นะ นะครับให้เป็นที่พึ่งของตำรวจนะให้พึ่งไม่ได้พึ่งตำรวจที่พึ่งของประชาชนไม่ใช่เป็นที่พึ่งของเจ้าของหอ นะครับคดีความต่างๆก็ไม่กล้า นะครับบอกว่าการกระทำของคุณป้าไม่ใช่อาชญากรแค่คนที่เอารัดเอาเปรียบสังคมเท่านั้นเอง และไอ้คนที่เอารัดเอาเปรียบสังคมนี่มันไม่ใช่อาชญากรเนี่ย ผมว่ามันก็คืออาชญากรนะอาอาชญากรก็มาจากอาชญากรรม คนที่ก่อคดีอาญาก็คือ คดีอาชญากรรม นะครับมันก็คืออาชญากรน่ะ การทำมาหากินหาแดกเอาเปรียบสังคมเนี่ยท่านผู้กำกับ มันก็คืออาชญากรเนี่ย และตำรวจที่ว่าไม่รับแจ้งเนี่ย ผมว่ามันก็คือตำรวจที่ก่ออาชญากรรมนะ นะตำรวจบางคนก็กลัวชิบหายกลัวป้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนะครับดำเนินคดีไปเขาก็ไปร้องเรียนตำรวจตำรวจขี้ขลาดชิบหายลาออกไปดีกว่าไหม ถ้าเราเป็นตำรวจแล้วกลัว กลัวคุณป้าเนี่ยผมว่าลาออกไหม เลยไปทำอาชีพอื่นดีกว่าถ้าเราปอดแหกอะไรขนาดนี้ จุกรูจุกรู เอ่อ นะ เพราะฉะนั้นโรงพักนี้เราฟังแล้วบอกโอ้คุณป้าไม่ใช่อาชญากรเขาแค่คนที่ เอาเปรียบสังคม อืมเนี่ยคือพูดง่ายทำมาหาแดกเอาเปรียบสังคมเนี่ยไม่ใช่อาชญากรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือการที่เอาเปรียบสังคมเนี่ยมันคืออาชญากรรมอยู่แล้ว นะเป็นอาชญากรรมแบบชั้นสูง จริงไหมครับพี่น้องครับ เนี่ยสงสารเด็กๆที่ต้องไปเช่าบางคนเป็นแพนิคหวาดกลัวไปหมด ยึดนู่นยึดแท็บเล็ตยึดอะไรต่างๆผมว่าแม่งเรื่องเลวร้าย แล้วก็ตำรวจในท้องที่ไม่มีปัญญาทำหาอะไรเนี่ยผมว่ามัน นะบางคนก็ถามว่าตำรวจมีไว้ทำไมทุบโรงพักทิ้งดีกว่าไหม มันไม่ได้เป็นที่พึ่งเลยหวาดกลัวไปหมดอะตำรวจ แจ้งความก็เท่านั้นสคบก็เหมือนกัน แจ้งความตั้งแต่ปีหกหกอะไรร้องเรียนไปแม่งก็กลายเป็นเสือกระดาษหมดไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับผ่านไปหกหกหกเจ็ดหกแปดสองสามปีไม่มีหาอะไรเลยแสดงให้เห็นว่าทั้งสคบและก็ทั้งตำรวจ มันไม่มีประสิทธิภาพเลย นะครับ นะฮะ เข้าใจนะเอ่อคนที่บอกให้ผมปรับสีหน่อยนะครับผมผมอยากจะกราบเรียนนะผมทำไม่เป็นนะคุณช่วยแนะนำหน่อยนะ นะครับผมพูดไปหลายครั้งแล้วครับ นะท่านก็ดูเฉพาะเสียงเราแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ เออ นะครับผมก็ไม่รู้ทำไงนะ นะครับเออก็ดูดูเสียงกันแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ย้ายทั้งโรงพักแม่งก็เท่านั้นนะเอาคนใหม่มาแม่งก็กลัวป้า นะครับนี่ก็คือคนก็เลยไม่อยากจะพึ่งตำรวจเพราะอะไรเพราะพึ่งไม่ได้ไปแจ้งความก็ไม่รับแจ้งมารับแจ้งแม่งก็เฉยๆอีกพอไปแจ้งเสร็จก็ยังไปแนะนำคนที่มาแจ้งระวังนะเขาจะแจ้งความกลับ อ่า นะครับเลื่อนกล้อง ที่ถ่าย YouTube เข้าใกล้อีกหน่อยอ๋อ นะครับอืม อืม เนี่ยเอาใกล้ๆเลยมั้ยอ่ะนะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเอา เอาก็ให้ความรู้กันแล้วกันพี่น้อง อืม นะครับอืม กูก็ไม่มีความรู้กูก็จัดให้ความรู้ไป อะไรไม่ดีกูก็ขอไปนะเอาเนื้อหาแล้วกันนะ นะครับมีคดีความมีกักขังหน่วงเหนี่ยวมีกรรโชกมีลักทรัพย์มีอะไรเยอะมากมายดูหมิ่น ด่าเขาเป็นกะหลงกะหรี่บ้างก็ตำรวจก็ไม่ดำเนินการเลยนะอืม นะครับ เออ อืม นะครับว่ากันไปนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องป้าเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็คงจะต้องดำเนินการไปตรวจสอบภาษีอาคงอาคาร นะขออนุญาตปลูกสร้างต่อเติมชอบด้วยกฎหมายไหม นะหอพักจดทะเบียนหรือเปล่า นะครับหอพักถ้าไม่ได้ขออนุญาต ก็มีพระราชบัญญัติหอพักปีห้าแปด นะครับเอ่อนะครับ เขาเรียกหอพักเอกชน นะครับต้องจดทะเบียนต้องอะไรต่างๆนะ นะครับ ตามมาตราสามสิบสามต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน นะมีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับวันละหมื่น มาตราสามสิบสามมาตราแปดสิบสองนะอืม ก็ไม่เห็นมีใครทำหาอะไรเลยนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพวกเทศบงเทศบาลเนี่ย เอาหูไปนาเอาตาไปไล่คือบ้านเมืองเราแม่งก็เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแบบนี้อืม นะครับเข้าใจนะอืม อะไรตาอะไรก็ไม่รู้วันนี้มันอาจจะติดขัดก็ไม่หมดนะไม่เป็นไรก็ทนทนดูไปหน่อย